Audio Book สุขกับเสียง
นิทานอีสปคำกลอนเรื่องหนูจี๊ดกระจ้อยร่อยกับหนูจ่อยกระจิริด แต่งโดยตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีป ปั้นภาพโดยพี่นัทณัฐพลชัยวัฒน์หนูจี๊ดกระจ้อยร่อยเป็นเพื่อนหนูจ่อยกระจิริด หนูจี๊ดอยู่นาอยู่ทุ่งหนูจ่อยอยู่กรุงแต่งตัวเปรี้ยวปรี๊ด หนูจ่อยพาจี๊ดเข้ากรุงหนูจี๊ดจากทุ่งสะดุ้งนิดนิด จอแจวุ่นวายยุ่งยุ่งไม่เหมือนท้องทุ่งไม่ยุ่งสักนิด หนูจ่อยสะอาดหอมหอมหนูจี๊ดแมมมอมกระเมียนกระมิด หนูจ่อยสวยงามนำหน้าหนูจี๊ดเลอล่าตามมาติดติด ถึงบ้านหลังเบ้อเริ่มเทิมไม่เหมือนบ้านเดิมหลังเล็กกระติด หนูจี๊ดชอบอกชอบใจบ้านหลังย้ายใหญ่อุ๊ยตายวายกรีด หนูจ่อยกระแอมกระไอนั่นไงนั่นไงเห็นไหมหนูจี๊ด มังคุดละมุดลำไยขนมมากมายไวไวหนูจี๊ด สองหนูอร็ดอร่อยสักครู่หนูน้อยตกใจสุดขีด ข้างซ้ายหมาจ้องตาเขียวขวาแมวเหมียวเหมียวหงุดหงิดหงุดหงิด ซ้ายก็หมาขวาก็แมวพ่อแก้วแม่แก้วช่วยด้วยจี๊ดจี๊ด จ่อยจ้องจี๊ดมองรู้กันแล้วต่อจากนั้นวิ่งไม่คิดชีวิต ห้องห้องเหมียวเหมียวไล่หลังจ่อยจี๊ดหน้าตั้งหน้าเบี้ยวหน้าบิด หมาตะปบจ่อยโดดลงรูแมวตะปบหูสองหนูวุดวิด หอบแหกเหงื่อแตกคอตกตัวสั่นงันงกหางตกขาขวิด อยู่กรุงน่ากลัวน่ากลัวมีภัยรอบตัวต้องเสี่ยงชีวิต หนูจี๊ดขอลาหนูจ่อยโบกมือหวอยหวอยหนูจ่อยหนูจี๊ด ชีวิตเรียบง่ายในทุ่งเกาสะดือตีพุงสบายจี๊ดจี๊ด
Audio Book สุขกับเสียง